โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายในทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Lord of Nazarick นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเนาะสำหรับสายฟรีที่อยากดองเพชรรอในส่วนของตัวชาวเทียไอดอลนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราเล่นตั้งแต่ตอนนี้นะ ถ้าเราไปเล่นตอนที่ชาวเทียมาเนี่ย ผมมองว่ามันจะมีในเรื่องของเลเวล เลเวลเราเนี่ยจะต่างจากคนอื่นๆนะครับในเซิร์ฟแรกๆ เพราะว่าเกมนี้มันมีการข้ามเซิร์ฟกันด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี ต่างๆนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะข้ามแบบรวมทุกเซิร์ฟเลยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ทำ ไอ ดี ไปตั้งแต่ตอนนี้มันจะได้เปรียบนะ เพราะว่าเราจะเล่นแล้วก็ จะสามารถทำเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับ แต่ถามว่าเราต้องเล่นแบบจริงจังไหม มันจะแตกต่างจากเกมอื่นๆนะ บางเกมเนี่ยมันอาจจะดองไว้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกมเนี้ยเราต้องเล่นไปสักนิดสักหน่อยก่อนนะครับ ให้มันเปิดระบบในส่วนของ Daily นะครับ ถ้ามันเปิดระบบ Daily แล้วเนี่ยเราสามารถดองได้ แต่ว่าเราจะต้องเสียเพชรในการที่เรากดเนี่ยรับ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกๆวัน แล้วก็ในส่วนของแต่ละวันเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องฟาร์มตาม map พวกนี้ด้วย เพราะว่ามันจะมีในส่วนของแร่พวกมอนพวกนี้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทุกๆวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเล่นเกมนี้นะครับ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยทำ ไอ ดี ดองไว้หลายๆ ไอ ดี เนี่ยคือทำได้นะครับ แต่ว่า มันอาจจะประสิทธิภาพมันอาจจะน้อยลงไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเสียของนะครับ โอเคแหละเลเวลมันอาจจะขึ้น แต่ว่า ตัว ในส่วนของตาม map พวกนี้มันเสียของไปแบบว่าเปลืองมากนะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเราควรที่จะฟาร์ม map ทุกๆวัน แล้วก็เดิน quest ทุกๆวัน ถามว่าพลังงานเนี่ยเราซื้อเยอะไหมนะครับต่อวัน ถ้าใครที่ไม่รีบเร่งก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะ แต่ผมมองว่าในช่วงสามวันแรกเนี่ยควรที่จะซื้อ วันแรกเนี่ยผมซื้อไปเลยนะครับ ทั้งหกครั้งเลยนะ แล้วก็วันที่สองเนี่ยผมจะซื้อแค่สี่ครั้ง วันที่สามผมซื้อสองครั้ง แล้วก็วันนี้วันที่สี่ผมก็ซื้ออีกสองครั้งนะครับสำหรับพลังงาน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองเพชร รวมๆแล้วเนี่ยผมใช้เพชรสุ่มกาชาไป สามพัน กว่าๆเนาะ แล้วก็ใช้เพชรซื้อในส่วนของพลังงานไปประมาณพันกว่าๆ ก็รวมๆแล้วก็ตีไปสักประมาณ ห้าพัน นะครับ ทีนี้เนี่ยผมมีเพชรเหลืออยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เท่ากับว่าสายฟรีเนี่ยเล่นมาสี่วันเนี่ยหาเพชรได้ประมาณ สองหมื่น ก็เท่ากับว่าเราการันตีได้ตู้หนึ่งเลยนะ นี่เลย แต่ว่าผมอะ เลือกที่จะสุ่มตัวอันเบโดแค่แค่ตัวเดียวรีหาให้ได้ แล้วก็ไม่ได้สุ่มแบบตัวอื่นเพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมีตัวละครที่ค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าใครที่แบบว่ารีหาอันเบโดด้วย แล้วแบบเสียเพชรแค่ประมาณ สามพัน เพชร แล้วก็ใช้แหวนในการสุ่ม สุ่มได้พวกโคคิวทัสพวกนี้ มันจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วเวลาลง arena เนี่ย มันจะเป็นทีมที่ลง arena ได้ง่ายนะครับ เก็บแต้มได้ง่าย มันก็จะได้ในส่วนของเพชรตรงนี้ อันนี้ผมได้มาตอนจบซีซั่น ไม่แน่ใจว่ามันจบซีซั่นพร้อมกันทุกเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะครับ อ่า อันนี้ผมก็ได้มาอันดับไม่รู้อันดับเท่าไหร่เหมือนกัน ได้มาประมาณ หกร้อยสี่สิบ เพชร ถือว่าน้อยนะ บางคนอาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ย มีเพชรเยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องซื้อพลังงานไหม วันแรกๆผมแนะนำให้ซื้อ แล้วก็รอบ arena เนี่ยซื้อหรือไม่ซื้อขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยพลังเยอะหรือว่าพลังน้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพลังเยอะเนี่ยเราก็จะตีคนอื่นไหวใช่ไหม อย่างผมเนี่ยทีมผมอ่ะมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะซื้อเพิ่มแค่ วันละ หนึ่งร้อยเพชรนะครับมันก็เลยตีได้ประมาณนี้แหละแล้วก็เมื่อวานผมลืมตีนะครับตีไปแค่ห้าครั้งไม่ได้ซื้อเพิ่มแล้วมันปิดปรับปรุงก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้ดันอันดับเพิ่มนะครับเออแล้วก็ มันปิดปรับปรุงเสร็จปุ๊บผมก็เข้ามาเล่นผมก็เก็บของแล้วผมก็ออกผมก็นอนเลยนะครับก็เลยไม่ได้ไปตีเพิ่มผมไม่รู้ว่ามันจะจบซีซั่นไม่งั้นผมก็รีบดันแล้วเนาะเออเพราะว่าถ้าเราดัน arena ขึ้นไปได้กว่านี้อีกมันก็จะได้เพชรเยอะกว่านี้เราก็จะหาเพชรได้เยอะกว่านี้เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีในส่วนของโคกิทัสติดทีมเอาไว้นะสำหรับคนที่แบบว่ากำลังจะเริ่มเล่นใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็นทีมที่สำคัญในการที่ลง arena ถามว่าทีมผมมันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละมันเป็นทีมไวแต่ว่า มันแพ้พวกทีมถึกเออผมก็ต้องเลือกตีสักหน่อยหนึ่งว่าถ้ามีคนที่แบบว่าไม่ได้ใช้โคคิทัสเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้สบายเลยแต่ว่าถ้าเจอโคคิทัสผมก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วก็มันจะมีบอสตาม map พวกนี้เราก็ควรที่จะตีด้วยเพื่อจะได้รับของทุกๆวันนะครับ คือสายฟรีเนี่ยผมมองว่าอยู่ได้นะ อืมถือว่าอยู่อยู่ได้เลยสำหรับเกมนี้นะครับแต่ว่าอาจจะสู้สายเติมไม่ค่อยได้ แต่ว่ามันก็พอที่จะเล่น เล่นแบบว่าเล่นสนุกอ่ะมันก็มีตัวละครที่เราต้องการถ้าเรารีหาได้แต่ว่าถ้าบางคนไม่ได้รีหาเนี่ยก็อาจจะน่าเบื่อสักหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าตัวละครถ้าถามว่าตัวละครโอเคแหละมันมีตัวละครที่ใช้งานได้ดีหลายๆตัวแต่ว่ามันต้องมีคีย์หลักในแต่ละทีมอย่างเช่นถ้าเป็นทีมถึกนะครับก็จะเป็นในส่วนของโคคิทัสฟ้าหรือไม่ก็ในส่วนของตัวชาวเทียเกาะใช่ไหมแล้วก็ได้เป็นทีมความไวเนี่ยถ้าเป็นทีมที่เอาไว้เล่นแบบทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวอันเบโดสีแดงตัวนี้ที่ผมเล่นอยู่หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวของน้องมาเล่หรือว่าจะมีตัวที่เพื่อนๆอวยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ว่ามันก็จะมีอยู่ประมาณสองทีมเนาะตอนนี้ที่มันเป็นแบบว่าทีมที่เขานิยมกันก็คือทีมของโคคิทัสกับทีมของตัวอันเบโดแดงนะครับในการที่เราใช้งานเล่นซึ่งผมมองว่าสองทีมนี้ถ้าเรามีเนี่ยมันก็จะเล่นแบบว่าสนุกเนาะส่วนตัวอื่นถามว่ามันเล่นสนุกไหมอย่างเช่นดิมิเอิร์ธหรือว่าตัวของโมมอนนะครับมันก็พอที่จะเล่นได้แต่ว่าถ้าเรามีสองตัวนี้ก็คือโคคิทัสกับตัวของอันเบโดแดงเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นสนุกนะในความคิดของผมนะต่อให้ผมได้โมมอนมาเนี่ยแต่ผมไม่มีพวกอันเบโดไม่มีตัวโคคิทัสอย่างเงี้ยผมก็น่าเบื่อเหมือนกันเพราะว่า ไม่รู้อ่ะมันดูแบบมันเป็นตัวน่าสนใจเนาะอย่างเช่นตัวของอันเบโดตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวแบบ limited อะเนาะเขาเขียนว่า limited ก็คือน่าจะ limited แหละแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของทางเซิร์ฟเวอร์จีเนี่ยมันมีลงตู้ปกติเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีตัวพวกเนี้ย เล่นเนี่ยมันก็ทำให้เราน่าเล่นเกมนี้มากขึ้นเนาะโดยเฉพาะแบบโคคิทัสอ่ะเออตอนแรกผมรีทิ้งไปแล้ว <laughs> ก็รู้สึกเสียดายขึ้นมาทันทีนะตอนแรกผมบอกว่าผมไม่เสียดายนะผมอยากได้แพลตินัมใช่ไหมแต่กลับกลายเอาไปเอามานะครับโอ้โห มันดีมากนะโคคิทัสอ่ะมันเล่นแบบทีมถึกได้แบบดีมากๆเลยนะถ้าแบบใครยิ่ง full แบบเคาน์เตอร์แบบจ๋าๆเลยนะยิ่งแบบโอ้โหสนุกอ่ะบอกได้เลยว่ามันจะเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วถามว่าทีมผมเนี่ยเล่นในส่วนของตัวพวกฟาร์มของพวกฟาร์มอะไรพวกเนี้ยมันพอที่จะฟาร์มได้ไหมก็ต้องบอกเลยว่าพอที่จะฟาร์มได้นะแต่ว่าทีมผมมันยังขาดในส่วนของตัว ตัวแท้งไปหน่อยหนึ่งถ้าผมมีชาวเทีย ถ้าผมมีชาวเทียเกาะมันก็จะดีกว่านี้นะ ชาวเทียเกาะแดงอ่ะเพราะว่ามันทำให้ทีมผมเนี่ยถึกยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าอนาคตผมอาจจะใช้ตัวของ ชาวเทียไอดอลแทนว่าชาวเทียไอดอลมันก็เป็นตัวที่เล่นได้ดีเนาะและมันก็เหมาะกับทีมไวผมมากตอนนี้ผมตีได้อยู่ที่ชั้นที่เจ็ดนะครับชั้นที่แปดผมยังไม่ได้ลองตี ทีมผมเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันผมพลังแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูตีว่าเราจะตีไหวหรือเปล่านะสำหรับตัวตรงนี้เนาะแต่อย่างน้อยนะผมมีตัวน้องหมาที่มันเป็นตัวฮิวได้ก็ถือว่าโอเคยังดีกว่าเราไม่มีตัวฮิวเลยเออถึงแม้ว่าไม่มีตัวแท้งก็อย่างน้อยก็ขอให้มีตัวฮิวนะมันจะได้แบบว่า พอที่จะยื้อเกมได้อยู่อ่ะ ปัง คือตัวละครอ่ะคือเขาแจกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะสำหรับในส่วนของพวกใบสุ่มพวกแหวนพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสที่เราจะได้ตัวละครที่เรายังไม่มีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะแล้วก็เกมนี้ก็คือการันตี เอส เอส อาร์ แค่แปดสิบเองนะถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าค่อนข้างเกลือ <laughs> เออค่อนข้างเกลือ อ่ะให้เราตีไปก่อนปัง ไปครับปักปักปักบึง ก็พอที่จะตีได้อยู่แต่อาจจะไม่ได้ work เหมือนทีมอื่นเพราะว่า คือเกมนี้มันจะมีประจำด่านอย่างเช่นด่านเนี้ยถ้าเราใช้ตัวพวก ตัวที่มันมีความเสียหายต่อเนื่องหรือว่า DoT น่ะที่เพื่อนๆเรียกกันน่ะ damage over time อ่ะน่าจะใช่เออ DoT นะครับมันจะดีกว่านี้แต่ว่าผมอ่ะใช้เป็นทีมที่ ทีม speed นะครับทีมความไว ก็พอที่จะเล่นได้อยู่ อ่ะแต่ว่า ก็เจ็บหนักเหมือนกันโอ้โห ถ้ามันใช้ทีมเฉพาะอ่ะมันจะตีได้ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีก็ต้องเน้นพลังสักหน่อยหนึ่งในการที่เราจะตี นะระเบิดไปก่อนปังเรียบร้อยตัวตัวล่างตะแตกไปแล้ว มันมี turn จำกัดอยู่นะเราจะใช้ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อย action โอ้ล่วงไปแล้วเห็นปะ มันก็เล่นได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ดีแต่ว่าถ้ามันเป็นทีม DoT อะตัวมังกรตัวนี้มันจะแพ้ทางตัวพวกนั้น ซึ่งเราสามารถใช้ตัวละคร เอส อาร์ ได้นะครับตัวละคร เอส อาร์ พวกนี้มันก็มีตัวที่เล่นได้ดีหลายๆทีมนะครับมันจะมีตัว เอส อาร์ แต่ว่าเราต้องไปอ่านดูนะว่าเราจะเล่นแบบว่าเป็นสายไหนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถอัพตัวละคร เอส อาร์ เอามาใช้งานได้อะอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู คือถ้าเราไม่ได้รีหาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องปั้นตัวละคร เอส อาร์ ตามที่ด่านเขาแนะนำอ่ะอย่างเช่นในส่วนของทีมนี้นะครับ มันก็จะมีทีมที่เป็นทีม DoT เนาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับอ่าติดเลือดไหลนะแล้วก็ถ้าเรามีโคคิทัสเนี่ยมันก็จะเล่นได้ดีนะครับเพราะว่าโคคิทัสจะเป็น lead ของเราเนาะแต่ว่าถ้าไม่มีก็เล่นตัวพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ไอ้สามตัวเนี้ยที่เป็นตัว เอส อาร์ สามารถเล่นได้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องดูด้วยนะว่าเราจะเน้นไปทางไหนจะเน้นเผาไหม้จะเน้นไฟช็อตหรือว่าจะเน้นเลือดไหลนะครับแล้วก็อันเบโดนี้ตัวที่เขาให้มาตั้งแต่เริ่มต้นก็สามารถเล่นได้แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวของเผาไหม้เนาะก็แล้วแต่ว่าเราจะต้องเลือกในส่วนของตัว ความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยอันไหนนะครับแล้วก็ ทีมพวกนี้ก็จะมีทีมแนะนำอยู่อย่างเช่นทีมนี้ก็จะเป็นตัวของตัวหนูท่อตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ดีมากๆแล้วก็จะเป็นตัวของตัวนี้เนาะอ่าตัวของออร่านะครับก็สามารถมาเล่นได้มันก็จะมีความยากความง่ายที่แตกต่างกันแล้วก็จะมีในส่วนของ บอสอาจจะเป็นสีต่างๆนะครับถ้าเราใช้ตัวละครที่มันชนะทางบอสได้ก็จะดีนะครับแล้วก็จะมีตัวพวกนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นบอสสีฟ้านะครับเราก็จะใช้พวกตัวมาเล่เขียวนะครับตัวพวกนี้มันจะก็จะเล่นได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเล่น ด่านให้มันยากหรือว่าให้มันง่ายก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดตัวละครแบบไหนลงไปนะครับเพราะฉะนั้น คือตัวละคร เอส อาร์ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกทีแล้วกันเนาะสำหรับในส่วนของตัวการฟาร์มอุปกรณ์แต่ละสายนะครับอ่ามันก็ไม่ได้ยากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรีบใช้เพชรสุ่มขนาดนั้นนะครับถ้าเราแบบว่ารี ไอ ดี ได้ตัวละครที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆได้อย่างเช่นตู้แหวนเนี่ยตู้แหวนอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บในส่วนของรอบการันตีไว้ในตู้ถัดไปด้วยนะครับอย่างเช่นในส่วนของตู้นี้อ่าเห็นปะมันก็จะมีในส่วนของตัว เอ่อตัวการันตีอยู่ที่สามสิบห้ามันจะนับต่อกันนะแต่ว่าถ้าเป็นตู้พวกนี้มันจะไม่นับต่อนะสำหรับตู้ของตัวที่ใช้เพชรหรือว่าใช้ใบสุ่มสีดำในการสุ่มนะมันก็คือตู้ไหนตู้นั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของใบตรงนี้นะครับใบสุ่มตรงนี้เนี่ยเวลาเราสุ่มไปเนี่ยมันก็จะมีการันตี เอส อาร์ อยู่ทั้งหมดแปดสิบครั้งเนาะสุ่มแปดสิบครั้งเนี่ยได้ เอส อาร์ หนึ่งตัวนะ แล้วพอเราสุ่มครบนะครับสุ่มครบสามร้อยครั้งเนี่ยเราก็จะมาแลกตัวละครได้อีกหนึ่งตัวนะครับเราสามารถมาเลือกได้เนาะ ตัวที่ผมแนะนำก็จะมีในส่วนของตัว มาเล่กับในส่วนของชาวเทียเกาะนะสองตัวนี้ผมแนะนำว่าเราควรที่จะแลกนะครับผมสำหรับการที่เราสุ่มครบสามร้อยครั้งนะแต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้เพชรสุ่มนะไม่ว่าจะเป็นตู้นี้หรือว่าตู้แหวนนะครับให้เราค่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเร่งสุ่มนะเราก็สามารถเก็บการันตีไว้รอตัวอื่นได้ก็หยอดหยอดไปอะถ้าเราอยากได้ตัวเนี้ยแต่ว่าไม่ออกเราก็รอเก็บไว้เดี๋ยวเผื่อมันวนกลับมาหรือว่ารอตู้เลทตู้ใหม่นะครับอย่างวันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวชาวเทียนะครับล่างตัวสีขาวเข้ามาเนาะก็ถือว่าเป็นตัวที่ดี ถามว่าผมอยากได้ไหมผมก็อยากได้แหละแต่ว่าผมไม่มีแหวนจะสุ่มเออไม่มีแหวนจะสุ่มแล้วก็การันตีเหลืออีกประมาณสามสิบห้าใช่ไหมถ้าผมแบบหาแหวนได้สักนิดนึงอ่ะผมน่าจะแบบสุ่มได้เนาะสำหรับชาวเทียถ้าถามว่าถ้าผมอยากได้จริงๆเนี่ยผมจะใช้เพชรสุ่มไหมก็คือไม่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะลงตู้ปกตินะเหมือนกับในส่วนของไอ้ตัว ตัวแพนกวินน่ะ อ่าแพนกวินตัวเนี้ย ก็คือเซิร์ฟเวอร์ ยู เอส เนี่ยมันจะอิงตาม ยู เอส นะตัวเนี้ยมันจะเข้ามาล่าสุดของตัว ยู เอส เนาะมันก็จะเป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาในตู้ปกติด้วยเวลามีตู้ใหม่หรือว่าตู้ของเขาเนี่ยหมดไปแล้วเนี่ยแล้วพอตู้ใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีตัวนั้นเข้ามาด้วยอย่างเช่นในส่วนของตู้เนี้ยนะครับมันจะไม่มีในส่วนของตัวแพนกวินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าตู้ไหนจะมีตัวไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราจะใช้แหวนในการสุ่มเนี่ยโอเคเราใช้แหวนสุ่มได้แต่ว่าเราห้ามใช้เพชรในการสุ่มตู้แหวนนะครับเพราะว่าเราจะเก็บเพชรไว้สุ่มตู้ใบสุ่มสีดำหรือว่าตู้ตัวของตัว limited อย่างเดียวพอนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างหายากนะในช่วงหลังๆคือถามว่ามันหายากไหม ก็วันหนึ่งก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า หลังจากนี้มันจะได้เยอะหรือเปล่าถ้าเขาแบบว่าไม่แจกหรือว่า arena มันไม่จบ season เนี่ยถ้า arena จบ season เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มันวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราดวงดีเจอเจอกล่องเนี้ยมันก็จะได้ เออในส่วนของตัวเพชรเพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วก็ถ้าเราอัพเลเวลเรามี quest ให้เราทำมันก็จะได้ในส่วนของ quest ตรงเนี้ยเดินด่านเดินอะไรพวกเนี้ยมันก็จะได้เพชรเพิ่มเนาะแต่ว่าถ้าเราเลเวลไม่ขึ้นนะครับมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนอกจากว่าเราจะต้องเดินตาม map ทุกๆวันนะครับก็ยังดีนะเกมนี้ไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่เพราะว่ามันมีการเดิน map อะเออ map มันค่อนข้างใหญ่เลยเนาะเราต้องเดินทุกซอกทุกมุมอะในการที่เราจะหาของเพราะฉะนั้นเนี่ยลืมเดิน map ทุกๆวันนะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการที่เริ่มดองเพชรนะก็หวังว่าจะดองทันทุกคนนะสำหรับตัวชาวเทียน่าจะมาประมาณตอนเกมเปิดประมาณหนึ่งเดือนน่าจะมีชาวเทียเข้ามาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมเนาะก็ต้องรอดูในอนาคตอีกทีเองนะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ